เงินในกระเป๋าคุณกำลังละลายทุกวินาที ไม่ใช่เพราะคุณใช้มันไป แต่เพราะค่าของมันกำลังหายไปในความไม่แน่นอนของโลก เราอยู่ในยุคที่เงินไม่ใช่แค่กระดาษในกระเป๋าสตางค์อีกต่อไป แต่มันเป็นตัวเลขบนหน้าจอที่บางครั้งก็ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคง ราวกับเราเดินอยู่บนเชือกที่กำลังแกว่งไปมา Stablecoin เกิดขึ้นจากความปรารถนาที่จะสร้างจุดสมดุลในโลกที่ผันผวน มันคือสะพานเชื่อมระหว่างเงินดิจิทัลที่ราคาขึ้นลงเหมือนคลื่นมหาสมุทรกับเงินในกระเป๋าที่เราคุ้นเคย ในแก่นแท้ Stablecoin คือเหรียญคริปโตที่ถูกออกแบบให้มีเสถียรภาพ โดยส่วนใหญ่ผูกมูลค่ากับสกุลเงินอย่างดอลลาร์สหรัฐ เหมือนเรือที่ทอดสมออยู่กลางมหาสมุทรที่ปั่นป่วน คุณอาจสงสัยว่าแล้วมันต่างจากเงินดิจิทัลทั่วไปหรืออย่างไร เหรียญคริปโตทั่วไปเปรียบเสมือนใบไม้ที่ปลิวไปตามกระแสลม บางวันพุ่งขึ้นฟ้า บางวันร่วงสู่ผืนดิน แต่ stablecoin เปรียบเหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากลึก ยืนหยัดท่ามกลางพายุ มีวิธีสร้างความมั่นคงให้ stablecoin ได้หลายรูปแบบ ทั้งการใช้ทรัพย์สินจริงค้ำประกัน การใช้สินทรัพย์ดิจิทัลค้ำ หรือแม้กระทั่งการใช้อัลกอริทึมควบคุมอุปทาน เหมือนกฎแห่งสมดุลที่จักรวาลมอบให้เรา แต่ความมั่นคงนี้ส่งผลกระทบต่อโลกมากกว่าที่คิด เมื่อเศรษฐกิจในประเทศล่มสลาย stablecoin กลายเป็นที่พึ่งสุดท้ายของผู้คน ในเวเนซุเอลาที่เงินเฟ้อพุ่งเกิน หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ ผู้คนหันมาใช้ stablecoin เพื่อรักษามูลค่าทรัพย์สิน เหมือนการจุดเทียนในความมืดมิด stablecoin ยังทำลายกำแพงระหว่างประเทศ ทำให้เงินไหลเวียนข้ามพรมแดนได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องผ่านระบบธนาคารที่คิดค่าธรรมเนียมสูงลิบ เหมือนการปลดล็อกพลังงานที่เคยถูกกักขัง แต่เหรียญทุกเหรียญมีสองด้านเสมอ ระบบการเงินโลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ธนาคารกลางหวาดกลัวการสูญเสียอำนาจควบคุม เกิดคำถามว่าใครควรเป็นผู้กำกับดูแลเงินของเรากันแน่ เหมือนการต่อสู้ระหว่างระเบียบเก่าและใหม่ที่กำลังปะทะกัน ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าคือความไว้วางใจ เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าบริษัทที่ออก stablecoin มีทรัพย์สินสำรองตามที่อ้าง บางบริษัทเปิดให้ตรวจสอบ แต่บางบริษัทยังคงปกปิด เหมือนห้องที่มีทั้งประตูโปร่งใสและประตูที่ปิดสนิท ในทุกวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ ประเทศต่างๆ เร่งพัฒนา ซี บี ดี ซี Central Bank Digital Currency เงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลาง เพื่อตอบโต้กับการเติบโตของ Stablecoin เหมือนการปรับตัวของธรรมชาติเมื่อเผชิญกับสิ่งแปลกใหม่ เราอยู่ในจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์การเงินโลก ที่เส้นแบ่งระหว่างเงินแบบดั้งเดิมและเงินดิจิทัลกำลังเลือนราง คุณพร้อมหรือยังที่จะเข้าใจโลกใบใหม่นี้ โลกที่เงินไม่ได้อยู่ในมือของสถาบันใหญ่อีกต่อไป แต่อยู่ในมือของทุกคนที่เข้าใจมัน เพราะในท้ายที่สุดเงินไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือกระดาษ แต่มันคือความเชื่อและความไว้วางใจที่เราแบ่งปันร่วมกัน เหมือนพลังงานแห่งจักรวาลที่มองไม่เห็น แต่หล่อเลี้ยงทุกสิ่ง คุณจะเลือกเป็นผู้สังเกตการณ์หรือผู้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ในยุคเปลี่ยนผ่านนี้